สวัสดีครับไลออนมอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้พี่วีครับพิรวัตรงามพานิชกรรมการพิจารณาไลออนมอเนี่ยจะมาเล่าแผนการตลาดของไลออนมอที่ถือว่าตอนนี้เป็นนวัตกรรมของแผนที่ถูกพูดถึงในประเทศไทยมากทีเดียวคราวนี้เรามาดูครับส่วนสําคัญของบร,ริษัทไข่ตรงอันดับแรกคือเรื่องของสินค้าคุณภาพของสินค้าของเราจะเป็นคุณภาพสูงและผลลัพธ์ได้ผลเร็วมากประการต่อมาก็คือสินค้าของเราราคาอยู่ในระดับ ลากยาซื้อได้สบายและ P ีวค่อนข้างสูงและอันที่3คือสามารถทําตลาดและส่งต่อเขาเรียกกินดีแล้วบอกต่อได้ง่ายจริงๆเราเลือกสรรมาอย่างนี้ครับเริ่มต้นเราจะมี4กลุ่มในการเริ่มต้นธุรกิจของเรากลุ่มแรกครับเราเรียกกลุ่มอาหารเสริม กลุ่มที่2เราเรียกกลุ่มดูแลผิวพรรณหรือพวกสกินแคร์ครับซึ่งสกินแคร์ของเราเนี่ยถือว่าเป็นเกรด A หรือ A บวกแบบเคน์เตอร์แบนเลยนะครับกลุ่มที่3หลายคนคงชอบครับเป็นกลุ่มเพอร์ซ a นอลแคร์หรือกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายและกลุ่มสุดท้ายที่กําลังจะพยอยรั้ผลิตเข้ามาก็คือของกลุ่มในครัวเรือนของใช้ในครัวเรือนนะครับนี่น่าจะเป็น4ี่กลุ่มที่สามารถทําตลาดได้สบายๆในตอนเริ่มต้นของธุรกิจของไลออนมอร์คราวนี้ไฮไลไท์เลยครับ แผนกระดาษของเราเราได้ดีไซน์ให้ออกมาดูเรียบง่ายแต่จ่ายเยอะการเริ่มต้นของเราเราเปิดประตูกว้างเลยครับอยากจะสามัครเป็นสมาชิกซื้ออะไรก็ได้ครับแต่การซื้อของคุณเราจะให้ตำแหน่งทําธุรกิจได้เลยฟังดีๆนะครับโดยปกติคนเข้ามาซื้อเป็นสมาชิกก็จะมีสิทธิ์ในการซื้อสินค้าใช้ในราคาสมาชิกแต่ของเราซื้อกาแฟกล่องเดียว20คะแนนคุณมีตำแหน่งทําธุรกิจได้เลยและในขณะเดียวกันรหัสของคุณที่เข้ามาทําธุรกิจของเรา คุณสามารถทำธุรกิจได้ทั่วอาเซียนและทั่วโลกเราเรียกว่า one world one code ขอขยายความสัน้นๆครับว่า one world one code แปลว่าอะไรธุรกิจที่เริ่มต้นกับ l i อ n m มอ l 1รหัสจะสามารถเติบโตและขยายไปเขาเรียก international sponsor ไปได้ในทั่วโลกในอาเซียนหมายความว่าถ้าวันนี้แล้วเราไปที่ไหนคุณก็สามารถ s p เซอร์นักเครือข่ายในประเทศน,นั้นๆได้เลยซึ่งปัจจุบันไลออนมอมีฐานของเครือข่ายลูกค้าอยู่ประมาณ 8ประเทศรวมประเทศไทยและกําลังจะเปิดในจีนญี่ปุ่นและเกาหลีในอนาคตอันใกล้นี้นะครับนี่คือจุดเด่นและจุดสําคัญของเราแผนของเราเริ่มต้นครับมี4ตําแหน่ง3รายได้ตําแหน่งแรกเราเรียกว่าตําแหน่งเพอร์หรือตําแหน่งไข่มุกครับตาแหน่งนี้เริ่มต้นจากการที่ซื้อสก้ากาแฟกล่องเดียว20คะแนนคุณก็สามารถมีตําแหน่งนี้ได้ซึ่งจะสามารถทํารายได้มาหาศาลเลยทีเดียวตําแหน่งที่2เราเรียกตําแหน่งนี้ว่าซับไฟหรือภาษาไทยเรียกว่าไพรินซับไฟเนี่ย ซื้อกินเองใช้เอง300คะแนนคุณซื้อกินเองใช้เองสัดสมไปได้ครบห0 0่คะแนนคุณเป็นเอมมิโรหรือตำแหน่งมรกตแล้วตำแหน่งสูงสุดของเราในการซื้อกินเองใช้เองเ,องเนี่ยเพียง3,000คะแนนสัดส่วนคะแนนต่อ PV ของเราประมาณ1ต่อ6นั่นหมายความว่าถ้าตำแหน่งซ็อกไฟเราใช้เงินประมาณ1,800ปดเอมมิรใช้เงิน6000และสุดท้ายครับตำแหน่งสูงสุดจะเป็นตำแหน่งที่ทำไรายได้มหาศาลเลยทีเดียวใช้เงินไม่เกิน20 0 0 0บาทนี่คือสิ่งที่ เป็นจุดเด่นของบริษัทเราและซื้อสะสมขึ้นตำแหน่งได้โดยไม่ต้องกำหนดเวลาอะไรเลยคราวนี้เรามาดูรายได้ของเราแบ่งเป็น3ข้อง่ายๆจำงี้ครับรายได้แรกเราเรียกรายได้ค่าแนะนำหรือโบนัสขยายธุรกิจเราแนะนำใครก็ได้ซื้อสินค้าที่มีคะแนนเราจะได้รายได้120%่งจำนวน5ชั้นเลยทีเดียวส่วนที่2ครับเขาเรียกโบนัสขยายธุรกิจหรือโบนัสที่เกี่ยวกับขยายบารี่ซ้ายขวาน,นั่นแหละครับ คะแนนข้างอ่อนที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเราจะคูณให้ถึง50%ขอย้ำนะครับ50%ของ PV ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวและข้อสุดท้ายแผนนี้เราเรียกว่าบริหารทีมเจ้าบริหารทีมก็คือคุณแนะนำใครก็ได้เขาก็มีบาลานซ์ซ้ายขวาทุกคนทุกคนก็ขยายเครือข่ายไบนาลี่ไปนะครับคุณจะได้จำนวน5ชั้นถึง30%นะครับแล้โลดอัพด้วยนี่ก็เป็นแผน3ข้อที่น่าสนใจมากๆ ผมจะขออนุญาตอธิบายไปทีละข้อครับคำว่าค่าแนะนำค่าแนะนำง่ายๆเลยคือเราแนะนำใครก็ได้ที่ซื้อสินค้ามีคะแนนเราได้ด้วยได้ด้วยเท่าไหร่เรามาดูตำแหน่งแรกตำแหน่งเพอร์หรือตำแหน่งไข่มุกตำแหน่งแรกเราให้ถึง5 0ของคะแนนผมยกตัวอย่างง่ายๆครับคนที่ตำแหน่งเพอร์ลเนี่ยเขาไปแนะนำใครก็ได้เขาไปแนะนำนายกซื้อสินค้า1000คะแนนวุฒิจ่ายคุณให้500บาทครับ ซื้อ2,000คะแนนว่าจะจ่ายให้คุณ1,000บาทถ้าซื้อ1 0ื่นคะแนนก็คือ5,000บาทง่ายๆแบบนี้แต่คำถามอยู่ตรงที่ว่าตำแหน่งเพอรเขาลงทุนเพียง199บาทจึงกลายเป็นกลยุทธ์หลักที่ทำให้เปิดประตูการเดินทางเข้ามาสู่เครือข่ายของเราได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถูกพัฒนาด้วยระบบของเราตำแหน่งที่2ตํตำแหน่งซับไฟล์ให้สูงถึง80% ตำแหน่งที่3ามเอ็มโรให้สูงถึง90%และยังเพิ่มให้อีก2ชั้นคือ G2 และ G3 ชั้นละ5%เและตำแหน่งไดมอน์รับรายได้สูงสุดของฟาสต้าในชั้นแรกถึง100%ฝั่ฟังไม่ผิดครับให้เ็นเท่ากับ P ีวระบาดเลยทีเดียวและยังเพิ่มให้อีก4ชั้นชั้นละ5%เในชั้น G2 G3 G4 และ G5 โดยที่คุณไม่ต้องรักษายอดคำนวณรายได้ให้เห็นทุกวันนี่คือรายได้ทางที่1นะครับเรามาดูตัวอย่างของรายได้ทางที่1กันครับ ตามตัวอย่างครับคุณแนะนําใน A นะครับใน A ซื้อสินค้าซื้อกินเองใช้เองครับบลูลาคา5 0า5 0 0พีวีซื้อ8,000นคำนวณง่ายๆเลยครับตำแหน่งเพลนะครับรับรายได้จากแผนกระดาษค่าแนะนำา50%เพราะฉะนพราะงั้น A ซื้อ5,000เขาก็ได้2,500 B ซื้อ8,000เขาก็ได้4,000เช็คเช่นเดียวกันตำแหน่งยิ่งสูงขึ้นรายได้ก็เพิ่มขึ้น ตามตัวอย่างที่เห็นในภาพนะครับแต่ตำแหน่งไดมอนด์นี่คิดง่ายเลย A ซื้อ5000บริษทจ่ายอีก5,000บาท B ซื้อ8,000บริษทจ่ายอีก8,000บาทโดยไม่ต้องรักษายยอดนะครับคราวนี้เรามาดูรายได้ทางที่2เราเรียกรายได้ b บ n a r y หรือบริหารทีมซ้ายขวานั่นแหละนะครับแน่นอนครับคุณต้องแนะนําคนสัก2คนให้เกิดการขยายเครือข่ายผู้ริโคสซ้ายและขวาคะแนนการกินการใช้ข้างอ่อนเราจะคูณให้50%นะครับหรือเรียกว่าวิ t ท a m หรือข้างน้อยนั่นแหละ ทุกทุกวันที่เกิดขึ้นโดยเราจะมีการจ่ายสูงสุดในแต่ละตำแหน่งต่างกันดังนี้ดูด,ด้านซ้ายของรูปนะครับซับไฟเราจะคำนวณให้1 0,000 pv ต่อวันเอโมโรเราจะคำนวณให้4 0,000 pv ต่อวันแต่ไดมอนด์เขาจะคำนวณสูงสุดต่อวันให้ถึง8 0,000่นคะแนนเรามาดูตัวอย่างเลยครับถ้าคะแนนที่เกิดขึ้นทางด้านซ้ายมา80,000คะแนนทางด้านขวามาแส0 0 0 0คะแนนระบบบอกแล้วว่าจะคูณ50%ในข้างอ่อนให้ ราะง,งั้น50%คูณ80,000คะแนนก็คือ40,000บาทคุณจะได้รับทุกๆ5วันเดี๋ยวผมจะมีการพูดตอนท้ายนะครับว่าจ่ายวันใดบ้างเท่ากับวันนี้ตามตัวอย่างคุณจะมีรายได้ถึง40,000บาทเลยทีเดียวคะแนนที่ถูกคำนวณไป50%แล้วในวันนั้นจะถูกเซตศูนย์ครับและคะแนนทางด้านขวาจะไม่ถูกหายหมดไปเพราะถูกใช้ไปเพียง80,000คะแนนใช่ไหมครับงั้น1ส0 0 0 0ใช้ไป80,000ก็เหลือ70,000คะแนนตามตัวอย่าง แต่เจ็ดหนคะแนนนี้จะคงอยู่ไม่หายไปเอาไว้คำนวณในวันต่อไปให้กับทุกคนนะครับถ้าพวกนี้มีข้างอ่อนมาก็จะคูณ50%แบบนี้ให้ทุกวันที่มีคะแนนข้างอ่อนเกิดขึ้นนี่คือเป็นจุดเด่นของเราประการต่อมารายได้ต่อวันรายได้ต่อเดือนก็เป็นความสําคัญครับตําแหน่งยิ่งสูงขึ้นรายได้ก็สูงขึ้นจากตัวอย่างครับซับไฟจะทำรายได้ถึง5,000บาทต่อวันหรือถ้าทําทุกวันคือแสนห้าหบาทต่อเดือนนะครับ เอมมอลหรือมรกตให้ถึง20,000ืต่อวันหรือ0,000 0บาทต่อเดือนแต่ไดมอนครับเพื่อนๆครับดูนะครับว่า4 0,000บาทต่อวันเยอะมากถ้าทําทุกวัน1นึ่งล้านสองแสบาทโดยที่คุณไม่ต้องรักษาย,ยอดโดยที่คุณไม่ต้องรักษาย,ยอดเลยนะครับงั้นสรุปรวมครับว่าตําแหน่งเพอร์จะไม่ได้ในข้อนี้นะครับเพอร์ Pearl, ได้เพียงข้อเดียวก็คือ50%แต่ตําแหน่งซับไฟตํตแหน่งเอมมอลตำแหน่งไดมอน, ald, ะน Diamond, จะได้ค่าบาลานซ์วีคหรือคะแนนข้างอ่อนที่เกิดขึ้นแต่ละวันนะถึง50% คูณให้ทุกวันราได้สูงสุดของไดมอนน่าสนใจใช่ไหมครับ1ล้านสแสนบาทต่อเดือน,น,นคุณอยากเป็นตำแหน่งไหนดีครับคำตอบคือต้องไดมอนถูกต้องไหมครับย้ำครับข้อนี้ไม่ต้องรักสาย,ยอดคราวนี้เรามาดูโบรษัสข้อสุดท้ายข้อที่3ครับเราเรียกบ,บ,บรับริหารองค์กรในเมื่อเราทําได้มีซ้ายมีขวาเรามีไรายได้เครือข่ายที่เราแนะนําไปเขาก็มีองค์กรไบนารี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการขยายเครือข่ายไปเรื่อย นะครับเครือข่ายคุณก็จะมีรายได้ที่เป็นเงินบาทในแผนข้อที่ 2, 2> เข้าจ่ายอย่างนี้ครับตำแหน่งซัพฟลายเออร์มอร d ลดมอนจะให้10%เท่ากันหมดของเงินบาทนะครับถือว่าเยอะทีเดียวเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับเออร์ได้อีก2ชั้นครับชั้นละ5%แต่แต่ด o มอนให้อีก4ชั้นชั้นละ5%และเราโลอัพให้โลอัพถือว่าเป็นกรูรูสสำคัญที่ ที่เรามองไปจุดเด่นหมายความว่าถ้าระบบธุรกิจใดรหัสใดที่ไม่ได้ทำไรายได้จากแผนในข้อ2มันจะขยับเลื่อนขึ้นมาเต็มให้เขาได้ปิดฟันหลอให้คุณก็จะมีรายได้แบบนี้ไปตลอดนะครับในทั้ง5ชั้นโดยที่คุณรักษายอดเพียง200คะแนนข้อนี้มีเงื่อนไขเล็กๆครับในการยืนยันในการรับคอมมิชชั่นข้อนี้ต้องซื้อส่วนตัวเพียง200 PV หรือประมาณไม่เกิน1,200บาทนะครับแล้วมาดูตัวอย่างครับ ทดเงินแบทชิ่งโบนัสหรือโบนัสบริหารองค์กรเนี่ยคือถ้าคุณแนะนําลองดูครับตามตัวอย่างเราแนะนำในเอใน A กเาทำไบานารี่ในแผนข้อที่2ได้สัก2,000 0 0บาทครับ A ได้2 0 0 0 0 0บาทเขาเป็นชั้นแรกของเราเบิจ่ยสิบเปอร์เซ็นต์ของ20 0 0 0 0คือ20 0 0 0บาทใน B เป็นคนที่เราแนะนําตรงครับเขามีรายได้จากไบานารี่1000 0บาทเขาอ,อยู่ในชั้นแรกของเราบริกจ่ยอสิบเปอร์เซ็นต์คือ10,000บาทเช่นเดียวกันใน C เขาทำไรายได้จากแผแ่นเบเร,รี่ที่เป็นเงินบาท6 0,000บาทเขาเป็นชั้นแรกของเราบริษัทจ่ายอีาาก10%ของ6 0 0 0ืนคือเท่าไหร่ครับ6,000บาทเฉพาะตัวอย่างนี้คุณรับถึง36,000บาทพี่พี่เพื่อนๆครับที่กำลังชมตรงนี้ถามว่าถ้ามีไรายได้ดีแบบนี้แล้วธุรกิจมันมีระบบที่ทำให้เขาแตกเป็นแบตเตอรี่แล้วไรายได้เยอะแบบนี้คุณจะแนะนำกี่คน พี่วีพูดเสมอครับว่าแนะนําให้เยอะที่สุดคุณจะมีะไรายได้ Binary เยอะที่สุดและแมทชิ่งเยอะมหาศาลแบบไม่มีจํากัดเพราะแผนข้อนี้จะไม่มีแม็กซิมัมเปย์นะครับไม่มีการจ่ายสูงสุดจะเท่าไหร่ก็ได้กี่10บล้านก็ได้มันอยู่ที่คุณแนะนําส่วนตัวกี่คนย้ำนะครับแนะนําส่วนตัวมาก Binary ได้เยอะแมทชิ่งได้มหาศาลแนะนําว่าอย่าลืมรักษายอด200คะแนนหรือ1,200บาทคราวนี้แผนข้อนี้ มันเข้ามาแก้เรื่องของการโตข้างเดียวหลายคนเคยได้ยินไหมครับทำเนี่ยมันไม่บาลานซ์หรอกครับมันโตอยู่ข้างเดียวโตข้างเดียวไม่ต้องกังวลครับขอให้ต้นสายเป็นคนที่คุณแนะนําตรงไว้นะครับลูกหลานเลนหลนหรือชั้นทีสองกีสามีสี่เนี่ยทั้ง5ชั้นเกิดรายได้แผ่นข้อที่2ไว้เลยบริษัทจ่ายให้อีก3 0มนจะโดนชั้นโดยคุณรักษายอดเพียง1,200บาทหรือ200 PV เท่านั้นง่ายอย่างนี้เลยครับและในการรักษายอดเราไม่ได้บังคับนะครับ จากตัวอย่างนี้ผมแค่ยืนยันว่าวันนี้ถ้าคุณรักษายอด1,200บาทหรือ200คะแนนโดยประมาณเนี้ยนะครับคุณจะรับไรายได้ในแผงข้อที่3ไปตลอดทั้งเดือนมีข้อดีสําหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับในเดือนนี้ถ้าสมัครตําแหน่งใดก็ตามเดือนนี้ไม่ต้องรักษายอดหากมีแมทชิ่งเกิดขึ้นคุณได้รับเดือนต่อไปไม่ต้องรักษายอดเราไปรักษายอดในเดือนที่3อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเงื่อนไขพิเศษสําหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครับการรับไรายได้ทุกๆ5วันรับยังไงบ้าง เรามาดูตามภาพนะครับในภาพก็คือถ้าเราผลิตผลงาน1-5เราก็เป็น5วันครับรับว,วันที่ 16- 10กถึงรับว,วันที่15 11 15ถึง้รับวันที่20 16-20ถึงรับว,วันที่25แล้ว25 21 -25 ถึงรับไรายได้สิ้นเดือนเห็นไหมครับยังไม่พอครับ26สิสิ้นสิ้นเดือนก็เว้นไปอีก5วันรับว,วันที่5ครับแปลว่าเราจะรับต่อเดือนเนี่ยถึง6รอบด้วยกัน10 15, 20, 25สิ้นเดือนและว,วันที่5ของเดือนถัดไป ว้าวถ้าเรามีรายได้ที่เข้ามาทุก5วันอย่างนี้ดีๆนะครับในแผนง่ายๆแบบนี้เองและท้ายที่สุดก่อนจะจบลงไปวันนี้ไลออนมอลมีสมาร์ทเว็บไซต์ที่จะเอาไว้คอยซัพพอร์ตคุณซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่มีความฉลาดมากและคุณสามารถเจเนเรตโค้ดเป็นเจ้าของเว็บไซต์ในการเป็นเว็บแอปในการสปอนเซอร์คนได้และที่สําคัญเรามีระบบสู่ความสําเร็จที่เป็นเหมือนแพทเทิร์นความสําเร็จที่เป็นมาตรฐานสากลที่เราบรรจุอยู่ไว้ในฟังก์ชันของเรา และท้ายที่สุดนี้วันนี้ทุกอย่างที่เราพูดไปความรวดเร็วที่ถูกต้องและความถูกต้องที่รวดเร็วสําคัญเรามีซอฟต์แวร์เรามี Software, เซิร์ฟเวอร์เป็นของเราเองเรามีผู้บริหารซอฟต์แวร์ที่มีประสบการณ์มากกว่า30ปีคอยดูแลเพราะงั้นเรื่องความถูกต้องที่รวดเร็วอันนี้เราถือว่าเราเป็นจุดเด่นมากๆท้ายที่สุดนี้เรามองว่านี่คือโอกาสครับทุกท่านที่ฟังฟังจบคุยกับผู้แนะนำแล้วคุยกันว่าวันนี้เราจะจับมือ ร่วมกับธุรกิจที่กำลังจะไปอินเตอร์เนชันดลสปอนเซอร์หรือจะเป็นธุรกิจที่สามารถทำไรายได้มหาศาลจากแผนและสินค้าที่ถือว่าไม่แพ้ใครในประเทศไทยจบลงไปแล้วครับสำหรับธุรกิจที่ชื่อว่าหลายอันมอแผนการตลาดนี้ถือว่าเป็นแผนการตลาดที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างและที่สําคัญถ้าทุกคนฟังจบแล้วมองไปโอากาส คุยกับผู้แนะนําของท่านหรือ after meeting กันว่าเราจะจับมือเดินทางไปกับไรอันมอลอย่างไรอย่าลืมนะครับเราเป็นบรัที่ค่อนข้างมั่นคงและมีซัพพอร์เตอร์ที่ถือว่าดีที่สุดในเมืองไทยของบริษัทหนึ่งล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและประสบความสำเร็จกับเราครับไลอันมอลให้คุณได้มากัอความสําเร็จสวัสดีครับ